ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
คุณครูศรีวรรณ กะรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านป่าน ตำบลสถาน อำเภอปัว จังหวัดน่าน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.จังหวัดนครสวรรค์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครั้งแรก วันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านไร่ไทรทองพญาลับแล อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สิบสี่ ปี คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น คุณครูศรีวรรณ กะรัตน์ ปฏิบัติหน้าที่การสอน และเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คอยดูแลอบรมสั่งสอนศิษย์ทุกคนด้วยจิตใจที่เมตตา มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง เป็นที่รักของเพื่อนครู และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคนเสมอมา
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต